อาหารมื้อแรกของครอบครัวเราเนาะ ชาบูเจ้า ต่างคนต่างเหนื่อย ทุกคนเหนื่อยเนาะ นั่งเครื่องมาสิบเอ็ดชั่วโมงแล้วก็ นั่งรถมา บ้านอีกห้าชั่วโมงเนาะ ก็เลยสั่งชาบูมาชวนไปร้านอาหารเขาก็ไม่ไปก็เลยสั่งชาบูเจ้า
เอาเริ่มเจ้านี่ เริ่มเจ้านี่แล้วก็มาเลย เจ้า
Mm.
นี่ like talk.
What do you think? Hmm?
He say when we come, he say come today. Are you not stop and take call? No.
Oh, sorry. Mm.
เอามองเห็นเหรอเห็นทุกคนเลยใช่ไหม
What about tasty?
เดี๋ยวคนมีมารยาทก็จะมาตราหน้าสมศรีอีก ว่าสมศรีไม่มีมารยาทตะโกนโหวกเวกโวยวายก็รู้อยู่เนาะคนบ้านเราเขาเป็นแบบนี้ ก่อนที่จะมาน่ะจาขอบก็จะพูดให้ครอบครัวเขาฟังหมด ว่าครอบครัวสมศรีเป็นแบบไหน เราอยู่กันกี่คนเรามีค่าใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ที่เมืองไทย เพราะจาขอบเขาเป็นคนโอนเงินนะคะไม่ใช่สมศรีเป็นคนโอนเงินมาเมืองไทยอ่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ ครอบครัวเรา มันเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหม เรา แทบจะใช้กระเป๋าเดียวกันน่ะจะให้ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันเลยแหละอืมไม่เหมือนครอบครัวฝรั่งบางคนนะที่มีเมียคนไทยนะ บางคนจะส่งเงินกลับบ้านมาให้พ่อให้แม่ยังต้องหลบหลบซ่อนๆกลัวผัวรู้ เพราะว่าครอบครัวฝรั่งบางคนรับไม่ได้ที่เมียไทยส่งเงินให้คน เมืองไทยใช่ไหมแต่ครอบครัวนี้ไม่ค่ะ เธอมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เมืองไทยให้พี่ให้น้องเธอเดือนเท่าไหร่ มันก็เรื่องกินก็เหมือนกัน ครอบครัวนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่ อาหารของเธอแบบไหน ฉันชิมได้ฉันชิมค่ะ ฉันกินได้ฉันกินค่ะอันไหนฉันเหม็นฉันพูดตรงๆค่ะฉันจะไม่ตะโกหกตอแหลใส่กัน เพราะครอบครัวนี้มีอะไรพูดกันตรงๆเรื่องเงินเรื่องทองก็เหมือนกันเธอมีหรือไม่มีเธอบอก พ่อปู่กับแม่ย่านี่ชับ support ตลอดนะคะ เขาไม่ได้กินเงินเกษียณอย่างเดียวเขากินเงินเก็บเขาด้วยนะแม่ย่าสมศรีกินเงินเดือนเงินเดือนเดือนหนึ่งเกือบห้าแสนนะจะบอกให้ แล้วเขาอายุมากแล้วนะ สองคนเขาเดือนหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ ที่มาเมืองไทยเนี่ยสมศรีก็ต้องจ่ายให้ลูกชายกับลูกสะใภ้นะเพราะเด็กสองคนยังเรียนไม่จบ ก็ช่วยกันจ่ายกับแม่ย่าคนละครึ่งค่ะ เงินทุกบาทเข้าบัญชีสมศรีในเมืองไทยค่ะ อันนี้ไม่ได้อวดนะอันนี้พูดเรื่องจริงเจ้า ครอบครัวนี้เรื่องกินนี่ คืออันไหนเหม็นก็คือเหม็น เหมือนเรื่องตราหน้าเรื่องอาหาร อย่าตราหน้าเลยค่ะ ครอบครัวเราจะไม่โกหกตอแหลใส่กันมีอะไรพูดตรงๆ จะไม่แอ๊บแบ๊ว อาหารทุกอย่างอะ ทุกคนจะชิมหมด บางอย่าง สมศรีก็ไม่อยากให้แกกิน เพราะว่ากลัวแกท้องเสีย เพราะมาเมืองไทยใช่ไหม สมศรีจะบอกให้นะ สมศรีไปบ้านแม่ย่าเนี่ย สมศรีเอาน้ำพริกแมงดาไปใส่ในตู้เย็น แม่ย่าสมศรียังไม่พูดสักคำเลยจะบอกให้ กินแมงดาเหม็นขนาดไหนเขาก็ยังไม่เคยพูดเลยนะ สมศรียังถามเขาด้วยซ้ำว่าเธอเหม็นไหม เอาให้เขาดมด้วยซ้ำ เขาบอกเขาไม่เป็นไร ก่อนที่จะมาน่ะ เขาอยู่กันมาเก้าปีแล้วนะเนี่ย เมื่อวานนี้สมศรีไม่ได้ลงคลิปเนาะ เหนื่อย บอกตรงว่าเหนื่อยมาก เมื่อวานนี้ครบรอบเก้าปีพอดีนะ แต่งงานกับจาคอบอะ และจาคอบแต่งงานมันไม่เคยมีใครอยู่ได้เท่าสมศรีนะ ไม่เคยอยู่กับใครได้เท่ากับสมศรีนะ คนเราอยู่กันมาเก้าปีแล้ว เราจะไม่ เราจะไม่แอบเบลใส่กัน เรื่องกิน เรื่องการเป็นอยู่ทุกอย่าง เราจะพูดความจริงใส่กันหมดเลยค่ะ เธอรับได้เธอก็รับ เธอรับได้ เธอรับไม่ได้ก็คือต่างคนต่างแยกย้าย เราอย่าอยู่กับใครด้วยการที่เขาบังคับเรา หรือการที่เขาไม่ชอบเรา มีอะไรเราพูดกันตรงๆเลยค่ะ ถ้าอยู่แบบนั้นน่ะ มันอยู่แบบฝืนใจ หรือว่าอยู่แบบไม่มีความสุข เราอย่าอยู่กับแบบด้วยกันแบบนั้น เหมือนเห็ดถอบเนี่ย เห็ดเผาะเนี่ย ทุกคนชิมหมดค่ะ ฉันกินได้ฉันก็กิน ฉันกินไม่ได้ ก็มันเป็นอาหารของเธอ เขาจะไม่ เขาจะไม่บ่นค่ะ บ้านนี้ ถ้าอันไหนไม่เหม็น ถ้าอันไหนไม่เหม็น เขาก็จะบอกตรงๆ เขาจะไม่โกหกตอแหลค่ะ บ้านเนี้ย